สวัสดีค่ะ วันนี้ Beautyforshop นะคะ จะมาสาธิตวิธีการใช้เครื่องนวดสลายไขมัน G five นะคะ รุ่นมอเตอร์เยอรมันสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ บางคนบีไม่มีโอกาสที่จะไป นำเสนอวิธีการใช้ จริงๆการใช้มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ ใช้ง่ายๆ ง่ายกว่า iPhone ก็จะบอกลูกค้าอย่างนี้เสมอนะคะเอ่อทีเนี้ยบีจะบอกลูกค้าว่าไอตัวเครื่อง G five รุ่นมอเตอร์เยอรมันเนี่ยลูกค้าจะสังเกตเห็นว่ามันเครื่องมันค่อนข้างใหญ่เกือบเท่าตัว B อ่ะเนี่ยประมาณถึงคอ B ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงในเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานนะคะ เครื่องแรงมาก บอก therapy หลายๆคนนะคะ หรือว่าลูกค้าหลายๆท่านตัวหัวนวดตัวนี้เนี่ย ไม่ว่า โทษค่ะ ไม่ว่าจะเป็น G five รุ่นไหนๆก็แล้วแต่นะคะ หัวนวดเนี่ยเราเป็นเพียงแค่คนที่ควบคุมทิศทางนะคะในการนวดลูกค้าไม่จำเป็นต้องออกแรงนวดนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้มอเตอร์น็อกนะคะแค่นวดแค่ควบคุมทิศทาง เพราะว่าเดี๋ยวบีจะอธิบายในขั้นตอนต่อไปว่าเราสามารถปรับระดับความแรงได้แค่ไหนนะคะ เอาละเรามาดู โอ้ยเครื่องใหญ่กว่าคนอีก เรามาดูนะคะว่าเครื่องนวด G five ตัวนี้เนี่ยมีทั้งหมดกี่หัว มีทั้งหมดห้าหัวนะคะ เป็นแบบซิลิโคนสามอัน ซึ่งแบบนี้จะดีมากนะคะ เพราะว่านุ่มและลูกค้าไม่ระคายเคืองผิว อันแน่นอนของแพงก็ต้องดีนิดนึงนะคะ มาดูกันที่หัวแรก หัวแรกจะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นเหมือนไฟเบอร์ สีดำ ตัวนี้ใช้นวดบริเวณข้อต่อ ข้อเท้า ข้อเข่านะคะ ที่มีความเซนซิทีฟ อืม ตัวนี้นะคะ แล้วก็ ตัวนี้ เป็นไฟเบอร์เหมือนกันนะคะ มันสามารถเชื่อมต่อกับ ไอตัวนี้ได้นะคะ วิธีการใช้ จะใช้นวดบริเวณ อวัยวะร่างกายที่ยากแก่การเข้าถึงก็คือบริเวณคอตรงนี้ค่ะ นวดนะคะ เป็นวงกลม และตัวต่อไป ตอนนี้เดี๋ยวปุ่มของมันค่อนข้างเล็กนะคะ ลูกค้าดู ตัวนี้เล็กมากก็คือลูกค้าสามารถใช้นวดบริเวณหน้าท้องนะคะ ทั้งหมดเลยบริเวณด้านหน้าท้องตรงนี้นะคะตัวต่อไปตัวนี้ปุ่มจะใหญ่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะตัวนี้เราจะใช้นวดบริเวณต้นขาสะโพกหรือว่าก้นนะคะ ตัวนี้ ตัวต่อไปถ้าเป็นด้านหลังเราจะใช้ปุ่มนี้นะคะ ปุ่มนี้จะเป็นตัวใหญ่ อ่ะ กดด้านหลัง ทีนี้วิธีในวิธีการใช้เครื่องนวด G five ตีสลายไขมันเนี่ยคุณคุณสมบัติมันอย่างหนึ่งที่เราสามารถนำไปใช้ได้ก็คือว่า มันสามารถใช้ในการนวดผ่อนคลายได้ด้วย เพราะฉะนั้นเหมือนที่บีบอกแค่ควบคุมทิศทางไม่ต้องลงน้ำหนักนะคะ เพราะว่าโดยคุณสมบัติของเครื่องเนี่ย ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือปุ่มตั้งเวลานะคะ พอเราเปิดปั๊บเนี่ย เราก็ ตั้งระดับความแรงนะคะคือไม่ต้องแรงมาก ถ้าไม่ได้แบบอ้วนมากๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องใช้พลังไม่ต้องใช้เยอะก็ประมาณนี้กลางๆพอดีนะคะแล้วก็อันนี้คือเวลาโดยส่วนใหญ่จะใช้พาร์ทละสิบห้านาทีนะคะ นวดเป็นวงกลมตรงนี้นะคะ เป็นระบบตั้งเวลาตอนนี้เพิ่มระดับความแรงแล้วด้านหลัง ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ คือแนะนำลูกค้าอีกนิดนึงนะคะเวลา เราการใช้ไฟเนี่ยลูกค้าหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดนะคะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าสภาพร้านหรือว่าโครงสร้างการออกแบบหน้าร้านเนี่ยเป็นยังไงแต่ว่าบีอยากให้ลูกค้าใช้สายไฟเนี่ยติดกับผนังกับปลั๊กผนังเลยเพราะว่าตัวโวลต์มันเนี่ย สองร้อยยี่สิบโวลต์นะคะเจ็ดสิบวัตต์ ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะภาษาทางไฟฟ้าบีไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่คือกำลังไฟมันค่อนข้างสูงนะคะถ้าเราไปใช้กับปลั๊กต่อเลยอะไรพวกนี้โอกาสที่มันเครื่องมันจะน็อกหรือว่าหยุดการทำงานเฉยๆก็มีเพราะฉะนั้นบีอยากให้ใช้ปลั๊กที่ติดกับผนังมากกว่านะคะ ก็เห็นไหมคะวิธีการใช้ง่ายมากๆเลย ง่ายมากๆถ้าลูกค้าจะให้ดีนะคะนอกจากการใช้เครื่อง G ไฟ ตีสลายไขมันแล้วเนี่ยเราอยากให้ลูกค้ามีผิวที่กระชับมากขึ้นเนี่ยเราอาจจะสามารถเพิ่มเครื่อง อาร์ เอฟ นะคะเครื่อง อาร์ เอฟ นี่จะมีคุณสมบัติในเรื่องของการกระชับผิวนะคะกระตุ้นคอลลาเจนพอผิวไขมันมันสลายออกไปปั๊บเราเดนออกทีเนี้ยผิวลูกค้าบางคนก็อาจจะมีแบบโยโย่ไม่ firm อะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะใช้ตัว อาร์ เอฟ นะคะเข้ามาช่วยหรืออาจจะใช้ตัวผ้าห่มไฟฟ้านะคะในขั้นตอนสุดท้ายก็คืออันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของลูกค้าแต่ละร้านก็เอามาประยุกต์ใช้ได้นะคะซึ่งที่ร้าน B นะคะก็มีผ้าห่มไฟฟ้าผ้าห่มอินฟราเรดนะคะเครื่อง G ไฟ เครื่อง G ไฟ ตีสลายไขมันเครื่อง อาร์ เอฟ เครื่องนวดหน้า เครื่องอัลตราโซนิกมีทุกอย่างถ้าลูกค้าสนใจนะคะสามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง สอง เก้า ห้า ศูนย์ หก นะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง สอง เก้า ห้า ศูนย์ หก และอีกเบอร์โทรหนึ่งนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า แปด นะคะโทรเข้ามาคุยเพราะว่าไลน์บางทีอ่ะบีไม่มีเวลาว่าง ที่จะพิมพ์ตอบนะคะลูกค้าถ้าจะให้ดีเนี่ยแล้วก็รู้เรื่องเลยอ่ะโทรเข้ามาคุยได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะ